ฉาบหน้าอยู่บนความอดสูและน้อยเนื้อต่ำใจ เค้าลางจากการถูกกดขี่กำลังปะทุขึ้นช้าๆอย่างต่อเนื่อง หากแต่ท่วงท่าแห่งความสุขสงบและสันติภาพเกิดขึ้นทุกครั้งที่พวกเขาเอื้อนเอ่ยถึงความเมตตาแห่งอัลเลาะห์ณเขตปกครองตนเองซินเจียงอุยกูร์ อุยกูร์คือใคร เขตปกครองตนเองซินเจียงอุยกูร์คือดินแดนของชาวอุยกูร์ชาติพันธุ์หนึ่งในสาธารณรัฐประชาชนจีน ซึ่งดินแดนอุยกูร์แห่งนี้กินพื้นที่ถึง1 ใน 6 ของประเทศจีน ถือว่าเป็นเขตปกครองตนเองที่ใหญ่ที่สุดในจีนและใหญ่เป็นอันดับ 8 ของโลก ชาวอุยกูร์เป็นพลเมืองหลักดั้งเดิมของเขตปกครองนี้ ก่อนรัฐบาลจีนมีนโยบายอพยพชาวฮั่นเข้ามาในพื้นที่เพื่อกลมกลืนกับชาวอุยกูร์ แต่มองด้วยสายตาก็สามารถรู้ได้ว่าชาติพันธุ์ทั้งสองแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ทั้งรูปร่าง หน้าตา วัฒนธรรมที่แสดงผ่านทางเสื้อผ้า ภาษา ธรรมเนียมการปฏิบัติ ทั้งนี้ชาวอุยกูร์เป็นกลุ่มชาติพันธุ์เตอร์กิส และภาษาอุยกูร์ก็เป็นหนึ่งในกลุ่มภาษาเติร์กเช่นกัน เมื่อภาษาจีนถูกบรรจุเข้าหลักสูตรของโรงเรียนอุยกูร์ตั้งแต่ชั้นประถม ชาวอุยกูร์ส่วนใหญ่จึงมีภาษาจีนเป็นภาษาที่สอง แต่กลับกันชาวจีนที่อาศัยอยู่ในดินแดนอุยกูร์ไม่สามารถสื่อสารภาษาอุยกูร์ได้ เมืองเทอปัน เมืองเล็กๆที่ไม่ไกลจากเมืองเอกอย่างเมืองอุรุมฉีมากนัก เมืองที่ยังคงความดั้งเดิมของชาวอุยกูร์ ทีมงาน Spirit of Asia ได้รับการต้อนรับอย่างดีจากเจ้าบ้านชาวอุยกูร์ที่เราจะใช้เวลาอยู่ร่วมกัน แม้เป็นเพียงช่วงเวลาสั้นๆก็ตามที ด้วยเมืองเทอปันอยู่ต่ำกว่าระดับน้ำทะเลทำให้ในเขตเมืองนี้มีอุณหภูมิที่สูงกว่าปกติกว่าที่เราจะคาดคิด ไกด์บอกเราว่าเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาหรือเพียงแค่3อาทิตย์ที่แล้ว อุณหภูมิที่นี่สูงถึง58องศาเซลเซียส เรามาถึงที่พักค่อนข้างมืดเครื่องนอนถูกจัดเตรียมไว้อย่างเรียบร้อยแล้วบนหลังคาบ้าน น่าเสียดายด้วยความเหนื่อยล้าจากการเดินทาง บรรยากาศยามค่ำคืนบนหลังคาบ้านดินของชาวอุยกูร์จึงไม่ได้ถูกบันทึกเพื่อมาแบ่งปันท่านผู้ชม มีเพียงบรรยากาศยามเช้าเท่านั้น การนอนภายในบ้านดิน ในบรรยากาศร้อนระอุอย่างนี้อาจทำให้ร่างกายที่ไม่คุ้นเคยรับไม่ไหว ร่างกายอาจจะก่อการประท้วงเราได้ ช่วงเวลาก่อนเที่ยงคืนผ้าห่มผืนหนาไม่จำเป็นเลย แต่เมื่อนาฬิกาลั่นผ่านเลข12ไปแล้ว ลมร้อนจะเริ่มหอบเอาลมหนาวมาแทนที่ นั่นทำให้ผ้าห่มที่อาจถูกเขี่ยทิ้งไปแล้วกลับจำเป็นขึ้นมาทันที เราถูกปลุกด้วยเสียงของเครื่องครัวเสียงของการทำอาหาร อาหารเช้ากำลังรอต้อนรับอยู่ องุ่นเขียวไร้เมล็ดคือสิ่งคุ้มค่าที่สุดสำหรับมื้ออาหารนี้ นอกเหนือจากความเอื้ออารีของเจ้าบ้าน
ئەسسالامۇ ئەلەيكۇم. مېنىڭ ئىسمىم قۇربان قاسىم. مەن مۇشۇ تۇيۇق مازارئالتى كەنتىدە ئۆسۈپ چوڭ بولغان. بىزنىڭكى ھازىر ئاساسىي ئىشىمىز دېھقانچىلىق، قوشۇمچە ساياھەتچىلىك بىلەن شۇغۇللىنىپ كېتىۋاتىمىز. ھەرقايسى ئورۇنلاردىن ساياھەتكە كەلگەن ساياھەتچىلەرنى مۇشۇ يەردە ئۆزىمىزنىڭ مىللىي تائاملىرى بىلەن توقلاپ، ئوبدان كۈتۈۋاتىمىز.
تېخىمۇ تىرىشىپ، تېخىمۇ ياخشىلاپ.
بىز بۇنىڭدىن كېيىن يەنە مۇشۇ ساياھەتچىلىك كەسپىنى تېخىمۇ ياخشىلاپ، دۇنيادىكى ھەر قايسى كەلگەن دۆلەتلەردىن كەلگەن مىللەتلەر، ساياھەتچىلەرنى ياخشى كۈتۈۋاپ، ئۆزىمىزنىڭكى مۇشۇ ئۇيغۇرلارنىڭ ئەنئەنىۋى تۇرمۇشلىرىنى بۇلارغا نامايان قىلىپ كېتىۋاتىمىز. تېخىمۇ بۇنداق، تېخىمۇ ياخشى بولۇشىغا تىرىشىۋاتىمىز.
نەچچە يىل بولدى كۈتۈۋاتقىلى، بىر كەلگەنلە قايتىدىن كېلىدىغانلار چىقىۋاتىدۇ دەپ.
بىز مۇشۇ ساياھەتچىلىكنى قىلىۋاتقىلى بىر 10 نەچچە يىل بولدى. ھازىر يىلدىن يىلغا ساياھەتكە كېلىدىغان ۋە بىزنىڭكىدە ئارام ئەپ تاماق ئىچىدىغان ساياھەتچىلەر ناھايىتى ھەسسىلەپ كۆپىيىۋاتىدۇ.
หมู่บ้านตอกโยในเมืองเทอปัน หมู่บ้านท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงในย่านนี้ เพียงแค่ไม่กี่ก้าวจากบ้านที่เราพักเมื่อคืน เรายังคงเห็นชาวบ้านเพิ่งตื่นนอน หรือยังคงอยู่ในภวังค์บนเตียงที่มีเพียงท้องฟ้าเป็นหลังคา ผลิตภัณฑ์ทำมือคือความภาคภูมิใจของชาวอุยกูร์ การเดินทางตามหาเหล่าช่างฝีมือจึงเริ่มต้นขึ้น จากตลาดในเมืองคารากุลิ หาเบาะแสจากคนนั้นคนนี้ จากตลาดในเมืองสู่ตลาดนัดที่ชานเมือง
So now the option is on the way to this village market, there was a kind of village that makes wood bowl.
Oh, yes.
Maybe on the way back we can try to find someone who makes in that village. If not, so we go to other village, which is Tuesday market, which was yesterday. So he said like on a Tuesday market there's a famous like old guy makes a spoon. Maybe it might be that guy on the video.
Tomorrow.
No, no, no. We can try to go today to that village and ask from that village if they know that man.
Okay. Okay. Let's go. She just said she saw the wood bowl.
Yeah.
Yes, around there.
Where was that? Over there?
Yes. ตรงไหนนะ
Okay, let's go there.
Wood bowl, wood bowl.
تال چاپلىما چىقىدۇ. ھەر بىر تال چاپلىمىنى 12 سائەت چاپلايدىغان بولۇپ،
นี่ไง
كۈندە بىر تال ئىشلەتسىڭىز بولىدۇ. بۇ چاپلىمىنى ئىشلەتكەندە 5 مىنۇت قىزىتىپ، 5
He made by himself?
No, he bought it
No. From? No.
from the one of the city near to Khotan, not from here. From the walnut wood.
แม้ภารกิจการตามหาช่างทำช้อนยังดำเนินต่อไป แต่ไกด์ของเราก็ไม่ลืมหน้าที่พ่อบ้าน เมื่อภรรยาฝากซื้อหินเกลือกลับมาบ้านด้วย
I'm going to buy some for my family.
Okay. Here is for cooking.
Yeah.
So when we use it, just press it.
No, no, we just put water on it and it melts.
ในที่สุดเราได้พบบ้านของคนทำช้อนไม้แห่งเมืองคารากุลิ การทำช้อนสืบทอดจากรุ่นสู่รุ่น พ่อสู่ลูกต่อๆกันมา ส่วนใหญ่มีเพียงชาวอุยกูร์ที่สามารถทำช้อนไม้ได้ ชนเผ่าเล็กๆอื่นๆไม่มีปรากฏให้เห็น เช่น ชนทาจิก ชนคาซัก ชนเคอร์กิส หลังจากขูดช้อนเสร็จ จึงนำไปต้มในน้ำมันทำอาหาร ความขมจากเนื้อไม้จะหายไป และช้อนจะไม่แตกง่าย สามารถใช้ได้นาน
15 hectare land.
ในปัจจุบันท้องตลาดใช้เครื่องผลิตช้อน ช้อนไม้ทำมือจึงหาได้ยาก
This one is also like, you know,
การทำช้อนดูเหมือนจะเป็นเรื่องง่าย แต่ในกระบวนการที่ต้องค่อยๆ แกะเนื้อไม้ให้ได้โค้งมน เหมาะสมกับหน้าที่ช้อน จะต้องใช้สมาธิ ความอดทน และต้องออกแรงหนัก มือจะต้องจับช้อนคันเล็กให้มั่นคง นิ้วต้องกดรั้งเพื่อแกะได้ตรงจุดและเรียบร้อยดี ผลจากการทำงานต่อเนื่อง จึงทำให้นิ้วมือเจ็บปวด และไม่สามารถใช้การมือจับสิ่งของได้อยู่หลายวัน ดังนั้นผู้เฒ่าผู้แก่จึงเลือกที่จะทำงานฝีมือนี้ไป เนื่องจากสภาพร่างกายไม่เอื้ออำนวย
ئاجاپ كەتمەيدۇ مانا. ئاش قىسىپ ئېلىۋاتسىڭمۇ يېنىمايدۇ. ئەڭ ئاسىڭىز ئاغرىقى توختاپ، ئاۋۇ.
ย่ำเย็น โรงเรียนเลิกแล้ว เด็กๆ ชาวอุยกูร์ในชุดนักเรียนจีน เดินขวักไขว่มุ่งหน้าสู่บ้านเรือนของตน เรากลับเข้ามาในตัวเมืองเพื่อรับประทานอาหาร และสิ่งที่พบบ่อยตามหน้าร้านอาหารคือ โยเกิร์ตละลายน้ำแข็ง คล้ายกับโยเกิร์ตที่ถูกคลุกเคล้ากับก้อนน้ำแข็ง จนน้ำแข็งค่อยๆ ละลายช้าๆ ใช้กระบวยตักโยเกิร์ตสีขุ่นที่ถูกเจือจางราดลงบนก้อนน้ำแข็ง ซ้ำไปซ้ำมา
يولدىن ماڭغان چۆپەكنىڭ ئوڭ چاقىسى پەس. ئالدىرىماڭلار قىز بالىلار، جاڭزى ئامما.
รินใส่แก้ว ส่งให้ผู้กระหายรายทางได้ลิ้มรส
چۆپەكنىڭ ماڭا ئالدى چاقى پەس.
กินดิ กิน ไม่เอาแล้ว คืนได้ไหม
ئالدىرىماڭلار قىز بالىلار، ئەگى تەگمەك تەس. ئەگ تەگسە ماڭا تەگ راھەت كۆرەسەن، كۆيەك تاغانىڭ قىڭىدا كۆينەك كىيەسەن. ئەگ تەگسە ماڭا تەگ راھەت كۆرەسەن، تۈگۈنىڭ ماياقىدا تۈگمە قادايسەن. ئاھ، غىپىل ئالمەن مۇندىكەن، غىپىل.
เพียงข้ามถนนมาจากมัสยิดหลักของเมืองคาลากุลิก หมู่บ้านโบราณที่ซ่อนตัวอยู่หลังแหล่งการค้า แม้ในเมืองที่มีการค้าขายหลากหลาย แต่ยังคงความดั้งเดิมด้วยรูปแบบบ้าน สิ่งที่แตกต่างเพียงแค่สีสันของบ้านเรือน หรือการเปลี่ยนแปลงวัสดุเพื่อเพิ่มความแข็งแรงให้มากขึ้น เราจะเห็นการก่อสร้างเป็นไปอย่างต่อเนื่อง นั่นเป็นเพราะชาวอุยกูร์ส่วนใหญ่มีฐานะทางเศรษฐกิจไม่ดีนัก การปรับปรุงตกแต่งบ้านจึงต้องค่อยเป็นค่อยไปทีละเล็กละน้อย
So Kargilik city, it wasn't. It was one of the like small stopover for the caravan people back in old days. So it wasn't city or like there were no people until the one of the Uyghur, you know, the kingdom called Yarkent Saida Kingdom. The king, he ordered people to come here to stay. So it was a middle point between the Khotan and on the way to Yarkent. So the caravans, they needed a place to rest and like, you know, kind of caravanserai. So the people, they started to come here to stay here, to live. So that's how this Kargilik city started to form. And the Kargilik means actually a place worth to stay, because when the people, they come here, they needed more people to stay and also more people to opening up farm fields. So it was a good place for the, like, you know, people from the other cities labor. So it was, so that's how the name is came, like a place worth to stay.
Worth?
Worth to stay, like, you know, good place to stay.
Good place.
And sometime, you know, some people, they say that before there used to be a lot of crow, the birds, crows in this area.
Yes.
So we call the crows qarg'a. So the name of the Kargilik, it came from the crow, like, you know, the place which has lots of crow. But the first one, it's everybody knows that, you know, it's a more reliable information according to the textbooks. So the Uyghur Yarkent Kingdom king, he brought the people here to stay here.
สาวอุยกูร์ในชุดน้ำเงินท่ามกลางบ้านเรือนสีฟ้า ช่างเข้ากันดีนัก แม้ว่าเราจะจากเมืองเทอปันมาได้เพียงไม่กี่วัน แต่ความโหยหาในรสชาติขององุ่นเขียวกลับมาหาเราอย่างรวดเร็ว จึงต้องขอเสี่ยงกับองุ่นในเมืองคารากุลิกนี้เสียหน่อยครับ
โลละ 55 บาท
วัตถุประสงค์หลักของเรายังไม่พร่องไป เรายังคงตามหาช่างฝีมือแห่งดินแดนอุยกูร์แห่งนี้ เราเข้าสู่หมู่บ้านเมืองยักแคน มีเจ้าหน้าที่ในสำนักงานเครือข่ายชุมชน เป็นผู้ชี้เบาะแสให้เราไปพบกับบ้านช่างทอเสื่อ ตั้งแต่สัมผัสแรก เรารู้สึกได้ถึงความอบอุ่นที่เจ้าบ้านมีให้เรา ชายชราพาเราเข้าชมบ้านทุกซอกทุกมุม แม้กระทั่งในห้องนอน การต้อนรับอย่างบริสุทธิ์ใสซื่อนั้นทำให้การเดินทางอันเหนื่อยล้าที่ผ่านมาหายเป็นปลิดทิ้งครับ เสื่อที่ทำจากต้นกก เป็นหนึ่งในองค์ประกอบหลักในการสร้างบ้าน คือใช้เป็นฝาบ้าน วางเป็นฝาก่อนจะสร้างหลังคาเพื่อป้องกันสิ่งสกปรกจากหลังคา สำหรับการปูพื้นพรมก็เช่นกัน จะวางเสื่อก่อนจึงปูพรมทับ ยิ่งในช่วงฤดูร้อน จะใช้พรมขนสัตว์แบบพิเศษ เสื่อที่ปูรองก่อนพรมจะทำหน้าที่กันแมลงที่จะมากินขนสัตว์จากพรมด้วย คุณลุงบอกว่าเรียนรู้การทำเสื่อตั้งแต่เด็ก ซึ่งทำมาได้ 50-60 ปีแล้ว เป็นการส่งต่อความรู้จากรุ่นสู่รุ่น และการทำเสื่อก็ถือว่าเป็นรายได้หลักของคนในครอบครัว
لاچىن بولۇپ چۈشتۈم مەن، كۆل بويىغا چۈشتۈم مەن. لاچىن بولۇپ
สิ่งที่ต้องห้ามของที่นี่ก็คือ การถ่ายภาพทหาร ตำรวจ และสถานที่ราชการ แต่ทหารตำรวจกลับกระจายตัวอยู่ตามจุดต่างๆ ในเมือง ที่มัสยิดแห่งนี้ก็เช่นกันครับ สังเกตชายขายขนมคนนี้สิครับ บุคลิกลอกแลก มองซ้ายมองขวา กลัวตำรวจมาไล่ที่ พานทำให้ทีมงานเรากังวลไปด้วย ระหว่างเส้นทางกลับสู่เมืองใหญ่คัชกา เราพบกับขบวนแห่การแต่งงาน ไกด์บอกว่าวันนี้เป็นวันที่สองของการแต่งงาน คือการพาเจ้าสาวไปพบกับญาติฝ่ายชาย การแต่งงานของชาวอุยกูร์เป็นเรื่องเคร่งครัด ที่จะต้องแต่งงานกับชาวอุยกูร์ด้วยกันเท่านั้น เพราะศาสนา วัฒนธรรม และเรื่องบาดหมางกันของชาวจีนและอุยกูร์ การแต่งงานข้ามชาติพันธุ์จึงไม่ปรากฏให้เห็น แม้มีเพียงอัตราไม่ถึง 1% นั่นก็ไม่เป็นที่อยากจดจำของชาวอุยกูร์เท่าไหร่นัก บนดินแดนแห่งความวุ่นวาย การข่มเหง ทำร้ายกัน พลเมืองชั้นหนึ่งกลายเป็นพลเมืองชั้นสอง ก่อนจะถูกตราหน้าว่าให้เป็นส่วนเกินของจักรวาลตนเอง เบื้องหลังของความเกรี้ยวกราด และไม่ไว้เนื้อเชื่อใจ ที่มุมปากยังมีรอยยิ้ม มือยังคงยื่นมาให้จับ น้ำยังคงส่งมาให้ดื่ม ฝ่ามือยังทาบที่หน้าอก โค้งขอบคุณนอบน้อมอย่างปกติ ชาวอุยกูร์ในท้องถิ่นดั้งเดิมของบรรพบุรุษ ก่อนการลุกล้ำพื้นที่ส่วนตัว คืบคลานและครอบงำ เพื่อกลืนให้เป็นอันหนึ่งอันเดียว หรือทำให้สูญหายร่อยหรอไป